ชุมทางดาวทอง
ขอเสียงหน่อยนะครับ ขอดังอีกนิดนึงได้ไหม ขออีกหน่อยนึง เยี่ยมไปเลย เขามีความหมายกับเจ้า เจ้ามีความหมายกับอ้าย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน ของหากสองคนโลดตอนนี้โชคดีให้เป็นของเจ้าโชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลองดักก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หักเจ้าหลายหักเจ้าหลายได้ยินบ่ เป็นจังใดนอกความหักปานติดกับดักหักหัวใจ ติดกับดักหักคนเดียวออกบ่ได้ โอ้ย ขอเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงได้ไหมครับ มา อ้ายคงทำได้แค่รอถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวังยอมเจ็บยอมหัวใจพัง สั่งเดสั่งสั่งหัวใจเจ้าของ ได้แต่กอดตัวเองในยามเหงาเจ้ากอดเขาเขาก็เจ้าคงบ่ห่างนั่งเจ้าก็อยู่เทียงนาห่าง เบิ่งเขาย่างผ่านไป บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางหวานแหลงดาก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดาก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ่ รอเจ้าอยู่เด้อ คำแพง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ
โอ้โห สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับป่านคมกฤษหรือว่าไอ้มิ่งจากละครเรื่องบ่วงสไบค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ไม่ได้พามาแค่ป่านคนเดียวนะ พาพี่เอียมวัชพรมาด้วยค่ะ หรือว่าน้าอบของอีแก้ว
โอ้ของอีแก้วทุก
ขอเชิญพี่เอียมค่ะ เขามีดนตรีประกอบ เราต้องเดินให้เป็นกุลสตรี อันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จริงในเรื่องเนี่ยแอบอยากเป็นพุจีบมาก แต่ไม่ได้เป็น ก็เลยได้เป็นน้าอบแทน
อย่างนั้นนี่เองเอาเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าเป็นผู้จีบนี่ก็ต้องมาเล่นแบบว่า
อ่ะก็ไฟกันสิก็ไฟกันก็ได้สิ
ไม่ถูกกันสิ จะดีเหรอคะเนี่ย
ในเรื่องตอนนี้เราอาจจะถูกกันนะคะ แต่ว่าเราดูต่อไปเราจะถูกกันยาวจนจบเรื่องหรือเปล่า
เดี๋ยวให้รู้จักกับพี่ๆที่รายการดีกว่า เชิญค่ะ เชิญทุกคนนะคะ
กำลังเพลินเลยอ่ะ
กำลัง
สวัสดีครับพี่
เรียนเชิญค่ะ
หวัดดีไอ้มิ่ง
ทำไมต้องใส่อารมณ์
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันที่ทำไมต้องจริงจัง
พี่นก
ผมเรื่องนี้ผมดูละครเรื่องนี้แล้วรู้สึกคันลิ้นเป็นพิเศษนะครับผม
ทำไมอะคะ
ละค
เอากลับ
รเขาออกจะดุเดือดนะพี่ทำไมพี่ไปคันลิ้นครับ
ทำไม
ก็โปรแต่ไปดูไอ้ตอนดุเดือดของทัพทิมกันนิวงศกรนี่แหละครับผม
เขามีตอนอื่นให้ดูเยอะแยะทำไมไปดูตอนนั้นล่ะคะ
นอนแล้วกัดกินข้าวไม่ได้เลยครับกัดลิ้นตัวเองตลอดไม่รู้เป็นไรครับผม
แหมพี่นก
ไม่รู้จะจริงจังอะไรกันขนาดนั้นถามจริงๆทับทิมเป็นการจูบจริงใช่ไหมครับในกองถ่ายทับทิมตอนนั้นได้อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับ
อยู่ค่ะยังนั่งดูมอนิเตอร์เลย
แล้วเป็นไงครับ
ก็กินข้าวไม่ลงเหมือนกัน มันคันลิ้น
มันคันลิ้นนะ
คันลิ้นอะไรอย่างเงี้ย
พูดอย่างนี้อ่ะเวลาหนูจะต้องเข้าฉาก love scene หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ปรึกษาของหนูคือคนนี้นะคะ
เฮ้ยต้องถามเลยแล้วที่ปรึกษาแล้วอันนี้มันเป็น stand-in หรือเปล่า
เอาเรื่องหนังกองมาพูดเล่นอีกแล้ว
จริงๆแล้วเขาปรึกษาไหม
ปรึกษามีวันหนึ่งที่เป็นเหมือนจะฉากแรกเลยที่พิมต้องแบบเข้าไปนัวพี่นิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีๆแล้วพิมก็แบบ ลากพี่เอ็มไปมุมหนึ่งพี่เอ็มพี่เอ็ม นัวยังไงอะ แล้วก็แบบทำไมมาถามฉันก็ฉันดูเป็นผู้ช่ำชองเชี่ยวชาญขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคุณเอ็มตอบว่ายังไงครับ
ก็ พี่ก็จำเขามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี
อะไรอะไร
อะไรพี่
อะไร
อะไรคะ
อะไรนะ
ป๋า
ป๋าเทพอะไร
ป๋าทำไมต้องไปแอบตรงนั้นด้วย
คนละเซนสองเซนก็ยังดีมัน
ให้ป๋าขึ้นมาบนเวทีดีกว่า
ไม่ต้องไปคุยดาราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือ
ใกล้น้องหน่อย
ผู้กำกับใช่ไหมผู้กำกับเป็นผู้กำกับ ป๋าผมไม่สบายใจพอดีเห็นน้องทับทิมเนี่ย เขาเล่นบททับทิมแล้วเพื่อนๆก็นั่งดูมอนิเตอร์กันวันนั้นดูไหม
ป๋าดูแล้วไอ้สบายทองอะไรเนี่ย
บ่วงสบาย
ป๋าดูที่ว่าไอ้ทับทิมเขาจูบกับพระเอกใช่ไหม
โอ้ทำไมทุกคนดู
แต่ทำไมทุกคนดูแต่ฉากนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันยังแค่ต้นเรื่องไง เดี๋ยวพอ
ต้นอะไรเห็นดูกับตัวฝาตัว อย่างนี้นะนี่มีอย่างนี้นะ มีไซส์แล้วก็ อุ้ยอยากจะแสดงสักฉากเนี่ยนะ
ฉากนี้นานไหมนาที
ก็ไม่หลาย take เพราะว่าทุกคนเนี่ยพยายามให้มันผ่านใน take เดียวเวลาพวกซีนแบบนี้อะไร
ทุกคนพยายามผ่านหรือทับทิมพยายามผ่าน
แล้วอย่างคือเรามาซักซ้อมกันก่อนไงเพื่อทุกอย่างโอเคราบรื่นผ่านภายใน take เดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วจริงๆเราก็ผ่าน take เดียวเลย
ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็น take เดียว
ถ้าเป็นพี่น่าจะให้หลาย ๆ take
นี่ แค่แกยืนข้างๆตรงนี้นะท้องแกไปตรงนู้นแล้วนะท้อง ไปนู่นแล้ว
แต่ในเรื่องจริงๆทับทิมกับ
นี่ก็แบบ
มิ่ง เป็นคู่ที่
เดี๋ยวก็มีสปาร์ตาคัสกันเหมือนกัน
ตอน love scene กับทับทิมรู้สึกจริงไหมครับ
เราก็ต้องอินไปด้วยไงพี่
เป็นนักแสดง
รู้สึกตื่นเต้นอะเนาะ
เป็นการเสียสละ
เหมือนกับจูบแรกในชีวิตอะไรอย่างงี้
โอ้ย
ขนาดนั้นเลย
พี่ทับทิมเป็นจูบแรกเลยเหรอ
ทั้งพม่าทั้งลาวนี่เขาชอบมากเลยนะเนี่ยหนังละครของเราเนี่ยบางคนก็ถามปรำปันจมเปรเขมรน่ะ
เขาบอกว่า
เขาบอกชอบมากเป๊ปรำสบายด้วยบวงสบายชอบมากนี่
ชอบมาก
ดงไก่กุ้งปกมาเวียดนามชอบ
แฟนๆละครจริงๆแล้วคนที่ดูช่อง 7ของเราอ่ะประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ดูเขาก็รู้จักกันหมดนะละคร
ประเทศลาวนี่
มันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่น้องทับทิมเหมือนถูกโดนฝังอ่ะ
อยู่ในเหตุการณ์นะ
อยู่ในเหตุการณ์เต็มๆเลย
คนนี้อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเลยจริง ๆ เขามี stand-in นะ แต่ทับทิมไม่ใช้ค่ะตบมือค่ะ
ไม่ที่สายฉากนั้นคือแบบเราดูอยู่เรายังรู้สึกว่า
เจดูตลอดทุกตอนเลยอ่ะ
ดูสิไม่ดูได้ยังไง
เป็นแฟนมันแท้ไม่น่าละมาทำงานสายทุกเทปเลย
ไม่เกี่ยว
เด้
แต่เมื่อกี้บอกว่าโดนฝังทั้งคู่ดินปลา
โดนฝังแต่หนูอยากจะช่วยแต่ว่าโดนจับมัดอยู่ฉากนั้นนี่ทับทิมแบบเล่นเองทุกอย่างแล้วก็แบบดินกบหน้าลุ้นมากเลยค่ะ
กบลงไปเลยอ่ะดินกบแบบ
ใช่ มิดเลย
มิดเลยใช่
แล้วแบบโดนฝังจริง ๆ อยู่นานไหม
ก็เราไม่รู้ว่ากี่วิอะแต่ว่าความรู้สึกของทีมสามารถแบบว่าโอเคเรายังกั้นหายใจได้มากกว่านั้นอีก แต่ว่าพอคัดปุ๊บทุกคนก็รีบ
โกย
รีบโกยออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปดู
แล้วฉากที่พี่ป่านรู้สึกว่ามันเป็นฉากที่เราทุ่มเทมาก
ก็ฉาก love scene กับทับทิมนี่แหละครับ
ทำไมตอบ มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่าป่านเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยเจอกันมาก่อนเรื่องหนึ่งก็คือชาติลำชีอันนั้นเป็นละครเรื่องแรกใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องนี้บ่วงสไบเป็นบทบาทที่ป่านได้รับแบบ เยอะมากๆแล้วก็ท้าทายความสามารถมากๆนะคะแล้วป่านก็ทำเต็มที่อยากให้ติดตามกันเพราะว่าเขาพัฒนาจริงๆเดี๋ยวเราให้ดูฉากแรกตอนที่เขามา
ไหน
เขาสามารถเล่น slow motion ตัวเองได้
เฮ้ย
จริงๆ
คุณเรียนการแสดงที่ไหน
เนี่ยเขาจะแสดงให้ดู
มันเป็นศาสตร์มันเป็นศาสตร์การแสดง
โอ้ตามเลยนะ
ดู
คือแบบว่าปกติเวลาซีนที่เขาบอกว่าโอเคให้เดินไปใช่ไหมคะมันก็จะเดินหลุดกล้องไปก็คือเดินธรรมดาเลยก็เดินแบบว่ามีเลสไนแบบยิ้มยิ้มนี่ slow motion ตัวเอง อย่างนี้จริงๆ
ทำไมอ่ะ ทำไม
เขาไม่รู้ว่าในคอมมันทำได้เขา slow motion ตัวเอง
อ๋อบังคับผู้กำกับซีนนี้ฉันอยากเป็น slow ฉันก็เล่น slow
แล้วผู้กำกับบอกว่า จะ slow ทำไม
ขอหน่อยขอดู
ในความเข้าใจของเรานะครับ
ติงลี่มาแบบติงลี่ คือเผื่อเอฟเฟกต์
เผื่อเขาเอาไปตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาละนี่คือเรื่องราวเกร็ดย่อยของบ่วงสไบ ซึ่งในเรื่องยังคงมีอะไรอีกมากมายนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามที่ผมฟังจากที่น้องทับทิมเล่าอ่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของเรื่องเนี่ยจะเป็นอย่างไรปริศนาจะเริ่มเปิดเผยกันเมื่อไหร่และ น้องเอี้ยมจะช่วยทับทิมในการเผาผลาญฝั่งตรงข้ามได้อย่างไร
โอ้โหเนี่ยต้องให้ทางพี่เอี้ยมฝากเพราะว่าซีนนี้พลาดไม่ได้สำหรับ
เพราะว่าเอี้ยมเนี่ยเป็นเมียน้อยพุ่มกับ
เป็นช่วงที่ความจริงใกล้จะเปิดเผย
ความจริงใกล้จะเปิดเผยเดี๋ยวมันจะมีแบบเอ้ยอะไรพลิกๆอีกเยอะมาก แล้วก็คือแบบเอ๊ะในเรื่องเนี่ยเอ็มก็เล่นเป็นน้าทับทิมแล้วนะ แต่เอ็มมี love scene ด้วยอะบอกแค่นี้ละกัน
เฮ้ย love scene กับใครอะ
แต่ว่ากับใครแต่ว่ากับใครนี่ฉากนี้มันก็เป็นฉากเฉลยหลายอย่างนะ เป็นฉากแบบพลิกหลายเรื่อง
เอาจริง ๆ ตัวแกไม่ได้เป็นนางเอกเขาเหรอ
ไม่ได้เป็นนางเอกเป็นน้าเขา
เอาไปนักตัวยุ
เอาละเพราะฉะนั้นเรายังไม่เห็นน้องเอี้ยมจะ love scene กับใคร
นั่นสิ
จริงๆไอ้เรื่อง love scene มันไม่ได้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่เลยจริงๆนะที่ผมกลับมานี่ผมก็ทำแสดงได้แล้วเนี่ย love scene กับเมียเนี่ยทำไปที่เป็นเรื่องใหญ่
ป๋าแต่ว่าป๋าไม่ได้ตั้งกล้องไง
ตั้งแอบตั้งไว้เหมือนกัน
เอ้าต่อเรื่องของบ่วงสไบต่อนะฮะว่านี่คือเหตุผลที่เราเชิญทั้ง 3 ท่านมา นี่คือกลุ่มที่สร้างบทบาทและสีสันที่ทำให้ละครเรื่องนี้สนุกสนานต้องขอบคุณน้องเอี้ยมน้องป่านนะครับแล้วน้องทับทิมนะครับ